1 วิธีคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัย วิธีคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยคือพิจารณาปรากฏการณ์ที่เป็นผลให้รู้จักสภาวะที่เป็นจริง หรือพิจารณาปัญหา หาหนทางแก้ไขด้วยการค้นหาสาเหตุและปัจจัยต่างๆที่สัมพันธ์ส่งผลสืบทอดกันมา อาจเรียกว่าวิธีคิดแบบอิทัปปัจจยตาหรือคิดตามหลักปฏิจจสมุปบาท จัดเป็นวิธีโยนิโสมนสิการแบบพื้นฐาน ดังจะเห็นว่า บางครั้งท่านใช้บรรยายการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่เฉพาะเริ่มจากผลสืบค้นโดยสาวไปหาสาเหตุและปัจจัยทั้งหลายเท่านั้น ในการคิดแบบอิทัปปัจจยตานั้น จะตั้งต้นที่เหตุและสาวไปหาผล หรือจับที่จุดใดๆในกระแสหรือในกระบวนธรรมและค้นไล่ไปตามทางปลายหรือสืบย้อนมาทางต้นก็ได้ วิธีนี้กล่าวตามบาลีพบแนวปฏิบัติดังนี้ ข้อกอ คิดแบบปัจจัยสัมพันธ์ โดยอริยสาวก โยนิโสมนสิการการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันจึงเกิดขึ้น ดังที่ในอสุตวตาสูตรที่สองสังยุตตนิกายนิทานวรรค พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย การที่ปุถุชนผู้ขาดสุตะ จะพึงเข้าไปยึดถือเอาร่างกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้โดยความเป็นอัตตา ยังดีกว่า แต่การจะเข้าไปยึดถือเอาจิตโดยความเป็นอัตตาหาควรไม่ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะร่างกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ ที่ดำรงอยู่ปีหนึ่งบ้าง2 ปีบ้าง3 ปีบ้าง4 ปีบ้าง5 ปีบ้าง10 ปีบ้าง20 ปีบ้าง30 ปีบ้าง40 ปีบ้าง50 ปีบ้าง100 ปีบ้าง ยิ่งกว่า100 ปีบ้างยังปรากฏ แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น เกิดขึ้นอย่างหนึ่ง ดับไปอย่างหนึ่งทั้งคืนทั้งวัน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีสุตะ ย่อมมนสิการโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทในกองมหาภูตนั้นว่า เพราะดังนี้ดังนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ก็ดับ อาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา จึงเกิดสุขเวทนาขึ้น เพราะผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นดับไป สุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นก็ย่อมดับย่อมสงบไป อาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา จึงเกิดทุกขเวทนาขึ้น เพราะผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนานั้นดับไป ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนานั้นก็ย่อมดับย่อมสงบไป อาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ จึงเกิดอทุกขมสุขเวทนาขึ้น เพราะผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นดับไป อทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นก็ย่อมดับย่อมสงบไป ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม้สองอันครูดสีกัน จึงเกิดไออุ่นเกิดความร้อน แต่ถ้าแยกไม้ทั้งสองอันนั้นแหละออกเสียจากกัน ไออุ่นซึ่งเกิดจากการครูดสีกันนั้นก็ดับไปสงบไปแม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนาจึงเกิดสุขเวทนาขึ้น เพราะผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นดับไป สุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นก็ย่อมดับย่อมสงบไป แนวปฏิบัติในการคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยตามบาลีข้อขอ คิดแบบสอบสวนหรือตั้งคำถาม เช่นในมหาสักยมุนีโคตมสูตรสังยุตตนิกายนิทานวรรค ที่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาว่า เรานั้นได้มีความคิดว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนออุปาทานจึงมี อุปาทานมีเพราะอะไรเป็นปัจจัย ลำดับนั้น เพราะโยนิโสมนสิการจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อตัณหามีอยู่อุปาทานจึงมี อุปาทานมีเพราะตัณหาเป็นปัจจัย ลำดับนั้น เราได้มีความคิดว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอตัณหาจึงมี ตัณหามีเพราะอะไรเป็นปัจจัย ลำดับนั้น เพราะโยนิโสมนสิการจึงรู้ได้ด้วยปัญญาว่า เมื่อเวทนามีอยู่ ตัณหาจึงมี ตัณหามีเพราะเวทนาเป็นปัจจัย เนื่องจากถือได้ว่า คำอธิบายในเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่ผ่านมาแล้วในบทหนึ่งข้างต้น คือบทที่4นั้น ก็เหมือนเป็นคำอธิบายวิธีคิดแบบสืบสาวเหตุปัจจัยนี้ด้วยแล้ว คำอธิบายวิธีคิดแบบนี้จึงขอจบเพียงเท่านี้